สวัสดีค่ะ Katsuyo Gamer เองนะคะ วันนี้เราก็มาเล่น skywars อีกแล้ว หลังจากครั้งนั้น จริงก็เราไม่รู้ว่าคลิปจะลงตอนไหน แต่คลิปที่แล้วเราเล่นเมื่อกี้ คือเล่นแล้วมันติดก็ ละอัดอีกคลิปนึงแล้วกัน เราแบบว่าเราชอบเล่นอะไม่รู้มันดีอะ โอเค ไปกันเลยว่ะ จริงๆอยากชวนคุณฮิรุกิเพอมาอัดเบสบอลด้วย เพราะตอนนั้นเขาลากเราไปเล่นแล้วมันสนุกดีอะถึงเราจะเล่นแล้วก็แพ้ก็เหอะ โอเค นี่ก็ map ใหม่อีกแล้ว มั้ง น่าจะใช่แหละ map ใหม่แหละ น่าจะ map jungle เปล่า ไม่รู้ น่าจะใช่ โอเค เราก็มั่วเอานะฮะ มั่วสุมเหมือนเดิมสไตล์เรา คนออกออกเข้าๆอยู่ รอแป๊บ โอเค 10 วิ <coughs> ก็เล่นแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ คลิปที่แล้วก็ลืมพูดเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวลิงก์เซิร์ฟเวอร์ Cosmo อยู่ใน กล่องข้างล่างนะ ก็ไปเล่นกันเยอะๆนะ มาเล่นด้วยกันมา แล้วก็อย่าฆ่าเราด้วย <laughs> เล่นเป็นคนที่เล่นแล้วมักจะโดนฆ่าตลอดเวเลยนะคะ โอเค เกิดการระเบิด เขาระเบิดกันยังไงวะ เขาระเบิดกันยังไง อันนี้เราไม่รู้จริง โอเค 5โอเค อันนี้สู้ไม่ได้ หยุด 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 เมื่อกี้ฉันเห็นอะไร มันบั๊กเหรอ ใช่ไหม เขาเพิ่งปา Ender Pearl ให้มันตกลงไปใช่ไหม เราว่าใช่นะที่เราเห็นอะ โอ้โห มีแต่คนโดเนทอะ มันเป็นอะไรที่แบบเราฆ่าเขาไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวสิ ใจเย็นลูกสาว เฮ้ย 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 ทำได้ยังไงวะ เขาคือใครวะ โอ้โห ตกใจมากมาย หนีดีกว่ามั้งเนี่ย มี Ender Pearl อันเดียวด้วย เขาทำของเราแตกลงมาแล้ว โอ้ มี Ender Pearl อันเดียว บอสนี่หว่าหลบอย่างนั้นอะ โอเค แล้วก็ ล่วงลงไปแล้วนะฮะ โอเค อ้าว เมื่อกี้ไม่นับคิวเหรอ หรือว่าเขาไม่ได้นับคิววะ เราก็ไม่เอาอาหารอะไรมาเลย โง่หรือโง่เนี่ย โอเค เขามีอาหารเหลืออยู่ เหลือ2คนละ เขาอยู่ตรงนั้น ไม่มี Ender Pearl ไง ตอนนี้กำลังตั้งใจมาก เฮ้ย เสียงเพลงคอมาเบาๆ เนื่องจากเราลืมปิด ทักษะสไน ที่ไม่ค่อยมี ขุดหลุมหนีเลยเหรอ <laughs> อย่างนี้เราจะไปหาเขายังไงอะ ไม่อะไม่อะ ค่ะ ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นนะ เอาไงเดีย ไม่น่ารอดอะ เขาดูเราบ้างปะเขาไม่สนใจเราเลย ไกลจังอ้ายเดี๋ยวสิลูกสาว หนี โอ้โหโหเกือบตายเกือบตายค่ะเกือบตาย ไม่ปลอดภัยว่ะรู้สึก ไม่อะไม่ปลอดภัย <coughs> เขายิงเกือบโดนเราด้วยแสดงว่าเขาก็โอเคอยู่คือตอนนี้เวลาอัดคลิปเราต้องเล่นในหน้าจอที่มันเล็กกว่าปกติอะ แต่เวลาหน้าจอใหญ่เรายิงไม่เคยโดนใครเลยเอาจริง โอเค ไปทางนั้นไม่เขาไม่น่ายิงโดนแต่กว่าจะถึงก็เป็นชาติอะ จะเอาเหรอ เฮ้ยโดนด้วย มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เปลืองอะโอ้ยเหลือ8อัน ต้องไม่เอากล่องอะอย่างน้อยอะ เขายิงโดนเราเราน่าจะไปข้างหน้านะถ้าเดา อ้ายเดี๋ยวเห็นไหมไปข้างหน้าจริงด้วย โดดโดดค่ะโดดโดด หยุดค่ะหยุด no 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 โอ้ยเสียวโอ้ยทำมันยิงโดนได้ยังไง ด่วน ด่วน โอเคเขายังไม่มา เขามายังวะ อ๋อป้ายชื่อหายว่ะโอ้ จีจีค่ะ <laughs> เฮ้ยเกมเมื่อกี้ยาวนะยาวอยู่ จีจีค่ะจีจี เฮ้ยเกือบชนะแล้วอีกนิดเดียวเองอีกแค่แบบ อีกนิดเดียวเอง <laughs> โอเค ลองอันนี้มั่งไหม ลองอันนี้มั่งดีกว่า โอ้ยอันนี้เกาะก็กากธนูแล้วก็ไม่ได้เก่ง แมปนี้แมปใหม่เหมือนกัน แบบนี้ดู <coughs> แบบนี้ดูชิลมากอะ โอเค เราอย่าเพิ่งใส่ดีกว่าเนาะ โอเค มี enchanting table คือเราเห็นคนนั้นอะเขาปา ไอเนี่ย หิมะ แล้วมันระเบิดอะแสดงว่าหิมะระเบิดอะเกมเนี้ย ก็ใครรู้ช่วยบอกเราหน่อยอะเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเลย โอเค6เท่ากันแล้วเราเอาอันนี้มาดูเท่กว่า โอเค ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้เลยนะฮะ โอเค หรือเอาดาบน่าจะดีกว่านะ ดาบน่าจะมีอะไร ไม่มี XP อ่ะ โอ้ ไม่มี XP อ่ะ มีคนเร็วมากอะอันนั้นเขาทีมกันเหรอ เขาทีมกันโคตรโหดเลย <laughs> ไม่น่ารอด เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ฉันจะไม่ตายง่ายๆอย่างนี้ ฉันจะไม่ตายง่าย โอเคโอเค เมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นนะคะ โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก โอเค อีกสักตาหนึ่ง เราต้องชนะสิ ถ้าไม่ชนะไม่เลิกเล่น แสดงว่าวันนี้เราต้องเล่นทั้งวันนะ ไม่ใช่ ชนะแค่ตาแรก เอาคิดเดิมดีกว่าเนาะ มันดูมีอะไรกว่า ดูดิ เกาะก็ดีกว่าเนี่ย รู้สึก ปะ เกาะมันดูดีกว่า โอเค โอเค รอบนี้ตั้งใจแหละ เมื่อกี้มันก็แค่แบบ <laughs> พูดยังไงก็แพ้อะโอเค แบบนี้ก็ จำไม่ได้ โอเคนะฮะ มั่วๆเกรียนๆตามสไตล์เราเหมือนเดิม 10 วิแล้ว โอเค 3 2 1 เขาดาวนะฮะ แล้วเราก็จะล่วง โอเค คุ้นๆนะแบบเนี้ย แต่ เอาทำไมทำกับเราเงี้ย เอาเข้าไม่ได้เหรอวะ เอา เดี๋ยวสิ เดี๋ยว <laughs> รู้สึกเหมือน เอาเข้าไม่ได้อะ โอเค <laughs> เข้าไม่ได้อะ อ้าว ทุบไม้ข้างๆมันจะเร็วกว่าไหมอะ ถ้าขึ้นไปแล้วไม่มีกล่องนี่น่าดูนะเนี่ย นี่มีทางลงด้วย หลบในนี้จนกว่าเกมจะจบ บั๊กไฟบั๊ก โอเค ไม่มีอะไรเลย แต่มีแร่เยอะมาก โอเค เอากล่องอยู่นี่ โอ้โห ของดี โอเคนะฮะ เราว่าคิดนี้ดีกว่า คิดดาบอะเพราะว่า ธนูมันหาได้อยู่แล้วอะ วางไว้ก่อนเผื่อเจอหนังสือ เพราะเราว่าธนูมันหาได้อยู่แล้วอะ <coughs> แล้วเราแต่ดาบมันหาดาบดีๆมันไม่ไอเนี้ยมันหายาก ไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยรอบนี้ อันนี้คือจุดไฟหรือว่าจุดระเบิด ไม่อยากทำตัวเองนะฮะ <coughs> โอเค ตายทำไมตายกันเร็วจัง เราก็หลบในนี้จนกว่าเขาจะจบกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ดิ ถ้าสองคนนี้เขาทีมกันบอกเลยว่าเราตาย รู้สึกว่าไม่มีทันลูกธนูไม่ได้ช่วย โอเคเขากำลังสู้กันนะฮะ จะโยนยังไงให้มันโดนกล่องไม่เอาดีกว่าไปไปไป โอ้ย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 บัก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 โอ้ มีคนอยู่แถวเนี้ย มีคนอยู่แถวเนี้ย เขาตีกันละ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างใน โอเคบุก โอเคนะคะเราอาจจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคไม่รอด โอ้อะไรอ่ะ เล่นก่อเพชรมาเต็มอย่างนั้นแล้วจะชนะได้ยังไงอ่ะ ไม่แฟร์ไม่แฟร์เดี๋ยว เอาอีกรอบ รู้ไว้ว่า KG เป็นคนไม่ยอมแพ้นะฮะ แต่ก็จะแพ้ทุกรอบอยู่ดี <laughs> แบบนี้ บอกไม่ได้ว่าใหม่หรือเปล่าอะแต่เราว่าไม่ใหม่แล้วอะเราจำไม่ได้จริงๆเราจำไม่ได้อะ <laughs> เราเล่นไม่เคยจำแมปได้เอาจริงๆ โอเค 4 คน 5 คน 6 คน เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาเล่นกันสิเล่นด้วยกันสิเล่นด้วยกัน เรามาเล่นกันเถอะเดี๋ยว 10 วิ <coughs> 5 5 5 4 3 2 1 เย่ โอเค แบบนี้ <laughs> จำไม่ได้จริงๆ โอเค อันนี้เราก็วางไปก่อนเลยนะฮะ มันรก มันต้องวางยังไงวะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานเกิน อันนี้ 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 เห็นไหม ธนูมันหาได้อะ คือมันไม่รู้ดิ มันไม่ไอเนี่ย มันเข้าใจฟีลปะ <laughs> ไม่เข้าใจหรอ เอ้ย อันนี้ เอ้ย ของโหด ของโหด โอเค น่าให้ enchant มาทำไมทั้งสองอันวะ โอเค โอเคค่ะ รอบนี้แหละตาของเราละ ของดี ลงเลย โอเค enchant <coughs> ลงดาบให้หมด ค่ะ ไม่เถียง power โอเคค่ะ <sighs> เครียดกับการ enchant จริง ลองเอ็นนี้ไหม <laughs> ไม่ได้ช่วย เปลืองเวล โอเค มีอะไรดีๆบ้างไหมเอ่ย โอเค อันละหนึ่ง อันละหนึ่ง รู้สึกได้ถึงใครบางคน ไม่ได้มีใช่ไหม เมื่อกี้ตกใจนึกว่าหนังสือคือคน protection protection โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม โอเค เราถึงเราไม่รู้ว่านั่นทำอะไรได้ เขาบอกว่าการแรงระเบิดปะ จำไม่ได้เหมือนกัน เหลือ4คน เหลือเยอะมาก เห็นโดดอย่างๆอยู่ตรงนั้นคนนึง ทำอะไรดีกะ โอเค ทำอะไรได้อีก ทำอะไรไม่ได้ละ อ๋อ โอเค ตอนนี้ตาผ้ามาก ถ้าผ้าดิบอะไรก็ <laughs> เม้นบอกได้ เม้นแฉกันได้ เอา โอ้โห โอ้ย เปลือง ทำไมไม่เห็นวะตอนแรก ไม่ได้หวังจะให้โดนหรอกนะ หลบอีกแล้วอะไม่ชอบเลย ไม่หลบก็ตายสิเนาะ แหม ว้าไปเลยไหม ไม่ดี ไม่ดีมั้ง สูงขึ้นมาหน่อย โดนป่ะเมื่อกี้ โดน ตอนนี้เงียบเงียบเพราะตั้งสมาธิอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจ วาร์ปไปเลยดีกว่าปะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่การวาร์ป เรียบร้อย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เหลือ2คนละ คนที่ชื่อยูล็อก อย่างนี้สิถ้าต้องการ เขาอยู่ไหนวะ ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนอะ ไร้วี่แวว ไร้วี่แววมาก ตรงกลางวะ เราเห็นป้ายชื่อวะ หรือว่าตาเรา โอเค มันมาจากไหน ยูล็อกอยู่ไหน เนอ นั่นเนาะ ฮะ ไม่ใช่ เฮ้ย ลูกธนูมาจากไหนอะ เดี๋ยวนะ เอา <coughs> นึกว่าแหลกโด ล่วง จบเลย โอเค เขาอยู่ข้างใน อย่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่ ทำไม <sighs> โอเค เห <laughs> นื่อย <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าอยากเล่นก็ ลิงก์ MC Cosmo ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ มีมินิเกมเยอะมาก ก็เล่นแล้วสนุกนะ มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย